สาธิต นะครับการเปลี่ยนสายเคเบิล นะครับของเครื่องทะลวงท่อ RIDGID รุ่น เค สี่สิบหก ที่เป็นแบบไร้สาย ซึ่งเขาให้สายเคเบิลมาสองไซส์ก็คือ สามทับแปด หนึ่งไซส์เปลี่ยนหัวได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสายเคเบิลขนาด ห้าทับสิบหก หรือ สองหุ่นครึ่ง อันนี้เปลี่ยนหัวไม่ได้ เดี๋ยวจะเอาเครื่องไปใช้งาน แล้วจะใช้เป็นสายเล็ก นะครับ จะใช้เป็นสายเล็กก็เลยต้องเปลี่ยนสายแหละ ก็เลยต้องเปลี่ยนสายแล้วก็เลยจะแนะนำวิธีการเปลี่ยนสายด้วยว่าเขาใช้ยังไงหรือเขาเปลี่ยนกันยังไง นะครับ เบื้องต้น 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 เอาแบตออกก่อนเนอร์จะได้ไม่เผลอไปกดสวิตช์แล้วเดี๋ยวเครื่องมันหมุนนะครับ นี่ออกก่อนไม่ได้ใส่ไว้ สอง นะครับ ไขควงแฉกหนึ่งอัน นะครับ ไขควงแฉกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็เอาเริ่มเลยนะครับ ขันคลายสกรูครับ น่าจะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่ตัว คลายสกรู คลายสกรูออก ดูแล้ว เปิดฝาแล้วเรียบร้อย ระวังสายมันจะดีดพุ่งออกมาครับ ก็ประคองประคองไว้หน่อย หลังจากนั้นก็เนี่ยฮะ ไอ้ยกไอ้ตัว paddle น่ะที่มันเป็น auto feed ขึ้นหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวหัวมันติด แล้วก็ ค่อยๆดึงสายออกมาจากฝา ก็จะหลุดออกมาแบบนี้ แค่นี้แหละ แล้วก็ ค่อยๆนะ ยัดปลายสายครับ กลับเข้าไปในกระปุก แค่นี้ แล้วก็เอาออกได้เลย ออกมา ออกมา ออกมาสิ ออกมาแล้ว ออกมาแล้วนะครับ เรียบร้อย นี่คือกระปุกเดิมที่เป็นสาย สามทับแปด เอาออกมาเรียบร้อย คราวนี้ วันนี้จะใช้งานกับสาย ห้าทับสิบหก หรือ สองหุ่นครึ่งแทน คราวนี้ก็เอาไอ้กระปุกเก็บสาย นะครับ ห้าทับสิบหก ที่จะใช้งานใส่เข้าไปแทน คราวนี้มันมีตำแหน่งเนาะ ซูมเข้ามาใกล้ๆนะ ก็จะเห็นเป็นหกเหลี่ยมอยู่ข้างในใช่ปะ ซึ่งแกนตัวนี้ก็จะเป็นหกเหลี่ยมเหมือนกัน ก็แค่ใส่ให้มันตรงล็อกอะนะครับ เข้าไป แค่นั้นเอง เข้าแล้วแค่นี้แหละ แล้วก็ดึงเอาปลายสายของของกระปุกใหม่ออกมา อย่างเงี้ย ประมาณนึงนะ ไม่ต้องออกมาเยอะประมาณเนี้ย ประมาณไหน ถ้าปะถามว่าประมาณไหน ประมาณว่าให้มันแหย่เข้าไปในไอตัว auto feed แล้วมันพ้นปลายออกไปอะประมาณนี้แหละ ประมาณนี้ แล้วก็แหย่เอาไอตัวหัวกระปุกแหย่เข้าไป เหมือนเดิมมันจะติดอ่ะ ก็ ใช้สองมือเนี่ยยกขึ้นหน่อยครับ แล้วก็ดันเข้าไป เนี่ยโผล่มาแล้วคราวนี้ก็เล็งตำแหน่งสกรูให้ดี นะครับตำแหน่งเดิมมันจริงๆมันมี curve ล็อกของมันอยู่เนาะมันก็จะเข้าแหละแล้วก็ถ้าเกิดกระปุกมันลงล็อกด้วยเนี่ยมันก็จะสนิทเลยอย่างเงี้ยคราวนี้ก็ไล่ขันสกรูกลับเข้าไปที่เดิม ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะ เนี่ยนะไม่มีอะไรอุ้ยไม่มีอะไรยุ่งยากประกอบสนิทเหมือนเดิมเรียบร้อยตรวจเช็คสักนิดนึงมาลงตำแหน่งเดิมไหม นะครับถ้าเรียบร้อยก็ พร้อมใช้ โอเค
ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจฝากคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ